มีใครเคยมีปัญหาปวดท้องเมนบ้างไหมคะ หรือมีใครเคยรู้สึกเหมือนท้องเสียตอนช่วงที่เมนมาบ้างไหมคะ มีใครเคยได้ยินความเชื่อที่ว่าตอนเมนมาห้ามกินของเย็น ห้ามดื่มน้ำเย็น หรือแม้กระทั่งห้ามอาบน้ำเย็น ห้ามสระผม วันนี้นะคะ เราจะมาไขข้อสงสัยทุกอย่างเกี่ยวกับประจำเดือนกันนะคะ
Come on, come on, come on.
ก่อนอื่นเลยนะคะ ปางอยากให้ทุกคนเข้าใจให้ตรงกันก่อนว่า ประจำเดือนหรือที่เรียกกันว่าเมนเนี่ยคืออะไรนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า เอ๊ะ ประจำเดือนเนี่ยมันก็คือเลือดเสียของผู้หญิงที่ไหลออกมาทุกเดือนหรือเปล่านะ คำตอบก็คือไม่ใช่นะทุกคน ประจำเดือนเนี่ยก็คือเลือดธรรมดาเลือดปกติของเราเนี่ยแหละ ที่มันไหลออกมาพร้อมกับการหลุดลอกของผนังมดลูกนะคะ เอ๊ะ หลายคนก็จะเริ่มงงแล้วว่าผนังมดลูกคืออะไรวะ อ่ะใช่ไหม ทีนี้ป้างจะขออธิบายแบบคร่าวๆนะ ไม่ลงรายละเอียดลึกนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะคะ จะอธิบายให้พอเข้าใจให้เห็นภาพนะ ว่าผนังมดลูกเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเบาะนุ่มๆนะคะ เป็นเหมือนโซฟาที่คอยเตรียมให้เวลาที่ไข่มันผสมกับอสุจิแล้วก็จะมาฝังตัวเป็นตัวอ่อนที่โซฟานุ่มๆอันนี้นะ ซึ่งการที่จะเกิดการหลุดลอกของผนังมดลูกได้เนี่ย มันก็จะต้องมีการตกไข่ก่อนนะ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ผู้หญิงมีไข่ด้วยเหรอ เออ จริงๆแล้วผู้หญิงก็มีไข่นะทุกคน บางคนเข้าใจผิดนะว่าผู้ผู้ชายเนี่ยมีไข่นะคะ แต่ความจริงไม่ใช่นะ ตามหลักชีววิทยาแล้ว ผู้หญิงคือเพศที่มีไข่นะ ผู้ชายไม่มีไข่นะคะ เอ้า แล้วไอ้สองฟองตรงกลางร่างกายของผู้ชายคืออะไรนะคะ อันนั้นน่ะเขาไม่เรียกว่าไข่นะ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอัณฑะนะคะ อ่า ผู้หญิงมีไข่นะ ผู้ชายไม่มีนะ ผู้ชายมีอัณฑะนะคะ เนี่ย ผู้หญิงก็มีไข่ แล้วก็มีรังไข่อยู่สองข้างนะคะ ซึ่งไข่เนี่ยก็จะถูกปล่อยออกมาจากรังไข่เนี่ย เดือนละข้างนะ เดือนนี้ก็ข้างซ้าย เดือนหน้าก็ข้างขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไปแบบนี้นะ จนกว่าจะถึงวัยหมดประจำเดือนนั่นเอง อ่ะ ทีนี้การตกไข่เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง มันก็ต้องเริ่มมาจากการที่มีฮอร์โมนมากระตุ้นนะ ให้เกิดการตกไข่ ซึ่งฮอร์โมนนั้นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะ เป็นฮอร์โมนที่สำคัญกับผู้หญิงมากๆนะ เพราะนอกจากมันจะกระตุ้นให้เกิดการตกไข่แล้วเนี่ย มันยังเป็นฮอร์โมนที่แสดงลักษณะของความเป็นเพศหญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่ง ทำให้หน้าอกเนี่ยดุอึ๋มขึ้นทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีสะโพกที่ผายนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เรารู้จักฮอร์โมนเอสโตรเจนไปแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะรู้จักฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการสร้าง gland กับ vessel ให้กับผนังมดลูกของเรานะ ก็พูดได้ไงว่ามีความสำคัญในการสร้างโซฟาเนี่ยให้มันนุ่มให้มันเหมาะกับการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ แต่เผอิญเจ้าของไข่ฟองนี้นะ ดันเป็นชาวสวนดอกลิลลี่นะ ก็เลยไม่มีอสุจิตัวไหนที่มีโอกาสจะได้มาปฏิสนธิกับน้องไข่นะ น้องไข่ก็เลยค่อยๆสลายหายไปนะคะ การสลายของน้องไข่เนี่ยแหละทำให้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยลดต่ำลงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน การลดลงของเอสโตรเจน การเพิ่มขึ้นของโปรเจสเตอโรน ก็จะส่งผลต่ออารมณ์ของผู้หญิงได้นะคะ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงนั้นของเดือนผู้หญิงถึงหงุดหงิดง่าย เวียงวีน บางทีไม่อะไรไม่ได้ดั่งใจก็ร้องไห้นะคะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็ยังช่วยในการสะสมคอเลสเตอรอลนะ ช่วงนั้นผู้หญิงก็จะแบบอยากตามใจปากเป็นพิเศษนั่นเองนะ ก็จะอยากกินโน่นอยากกินนี่ เป็นเพราะฮอร์โมนค่ะ พอฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนลดต่ำลง ก็จะมีสารเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโพรสตาแกลนดินนะ ที่มันเพิ่มสูงขึ้น การเพิ่มสูงขึ้นของโพรสตาแกลนดินเนี่ยมีผลทำให้มดลูกเราบีบตัวนะ บีบตัวเพื่อที่จะขับเอาโซฟา โซฟาที่ไม่ได้ใช้ออกไปจากร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่งนั่นก็คือผนังมดลูกที่หลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือนนั่นเองนะคะ แล้วเจ้าสารโพรสตาแกลนดินเนี่ยแหละ ที่มันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เราปวดท้องเมนนะ เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นให้มดลูกเนี่ยเกิดการบีบตัว แต่บางคนปวดมาก บางคนปวดน้อยเนี่ยไม่เท่ากัน ก็เนื่องมาจากการที่ร่างกายของแต่ละคนนะ มีการตอบสนองต่อสารโพรสตาแกลนดินเนี่ยเนี่ยไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ บางคนที่ sensitive มากก็ก็ปวดมาก บางคนที่ sensitive น้อยก็ปวดน้อยหรือไม่ปวดเลยนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าสารโพรสตาแกลนดินเนี่ยพอมันหลั่งออกมาแล้ว มันก็ยังมีผลกับอวัยวะบริเวณข้างเคียงอย่างเช่นลำไส้ อ่ะ เจ้าตัวโพรสตาแกลนดินเนี่ยมันก็ไปเพิ่มการทำงานของลำไส้ได้นะ เพราะฉะนั้นตอนช่วงที่เราเมนมาเนี่ยก็อาจจะมีอาการลำไส้ทำงานดีเกินกว่าปกตินะคะ ก็เลยมีอาการท้องเดินนะ ซึ่งใครเคยเป็นเนี่ยก็จะรู้ดีนะคะ ว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยก็แทบไม่ต้องเสียเวลาเบ่งกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เราก็มียาตัวหนึ่งนะคะ ที่ ใช้กันอย่างแพร่หลายนะ เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้หญิง ซึ่งยาตัวนั้นก็คือยาที่ชื่อว่าพอนสแตนนั่นเองนะคะ พอนสแตนเนี่ยก็มีกลไกในการลดการหลั่งโปรสตาแกลนดินเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยช่วยรักษาอาการปวดท้องประจำเดือนได้ แล้วก็ยังช่วยรักษาอาการท้องเดินตอนช่วงที่เป็นประจำเดือนได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ยานะ ขึ้นชื่อว่ายาแล้วนะ มันก็จะมีผลข้างเคียงนะคะ อย่างเช่นพอนสแตนเนี่ยก็จะระคายเคืองกระเพาะอาหาร ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะมันก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ ยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เรามีวิธีการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ ซึ่งวิธีนั้นก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายนะ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยปรับสมดุลฮอร์โมนให้ฮอร์โมนเนี่ยอยู่ในระดับที่ปกติแล้ว แล้วที่สำคัญเลยก็คือเวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จเนี่ย เวลาที่เราเหงื่อออกเนี่ย ร่างกายเราก็จะหลั่งสารที่ชื่อว่าเอนโดรฟินนะ สารนี้มีผลในการระงับความเจ็บปวดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายนะ มีแต่ผลดีไม่มีผลเสียไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ยังเหลือความเชื่อนะ ที่ว่าเอ๊ะถ้าเรากินของเย็นดื่มน้ำเย็นตอนช่วงที่เมนมาเนี่ย มันจะทำให้ประจำเดือนเนี่ยแข็งตัวกลายเป็นลิ่มเลือดหรือเปล่า หรือว่าการที่เราอาบน้ำเย็นสระผมตอนช่วงที่เมนมาเนี่ย มันจะไม่ดีต่อร่างกายหรือเปล่านะคะ ความจริงแล้วก็คือไม่เกี่ยวนะ กินน้ำเย็นได้กินของเย็นได้ไม่ได้ทำให้ประจำเดือนกลายเป็นลิ่มเลือดหรืออะไรนะคะ ไม่ ไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าก็แนะนำว่าอย่ากินเยอะค่ะ ให้กินในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะคะ เพราะว่าการที่เราดื่มน้ำเย็นหรือว่ากินไอติมอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้น โดยการเอาพลังงานเนี่ยไปใช้เปลี่ยนอุณหภูมิของของที่เรากินเข้าไปเนี่ยให้มีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิร่างกายนะอ่ะร่างกายเราก็จะทำงานหนักขึ้น แล้วในช่วงที่เราเป็นวันนั้นของเดือนเนี่ยก็อาจจะอ่อนแอลงได้นะ แล้วอาจจะปวดท้องมากขึ้น ก็อาจจะมีส่วนนะคะ ถ้าหากเรากินเกินพอดี ถ้าหากเรากินไอติมเป็นถังๆเลยเนี่ย แต่ถามว่ากินได้ไหม กินได้อะในปริมาณที่พอเหมาะนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังปรางพูดจนจบคลิปนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้สาระความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Bye. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what life is like on a Jupiter and Mars.